หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยสถานการณ์การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกที่เรียกได้ว่าทีมของเราขาข้างหนึ่งก็ก้าวเข้าไปสู่ตำแหน่งแชมป์แล้วหรืออีกแค่เพียงว่าเราจะก้าวอีกข้างหนึ่งตามไปเมื่อไหร่และอย่างไรกันเท่านั้น หลังจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อทางปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดสนามเอมิเรตส์สเตเดียมของพวกเขาทำได้เพียงแค่สะดุดเสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง ทำให้ในตอนนี้ทีมของเราต้องการอีกแค่เพียงหนึ่งคะแนนเท่านั้นก็จะการันตีการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันที่รอเราอยู่ในนัดถัดไปนั้นก็คือการที่เราจะได้ลงเล่นในสนามแอนฟิลด์รังเหย้าของตัวเองเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอีกหนึ่งสโมสรแกร่งอย่างทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ของกุนซืออังเต้บอสเตโคกรู ซึ่งในการแข่งขันเกมนี้หากเราหลีกเลี่ยงไม่ปราชัยได้มันก็จะเป็นการผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศได้เป็นสมัยที่ ยี่สิบ ซึ่งจะเป็นการขึ้นไปเทียบเท่ากับสถิติสูงสุดตลอดกาลที่ทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือครองตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจเมื่อทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการรวบรวมสถิติก่อนเกมการแข่งขันกับทางสเปอร์ซึ่งพบว่าโอกาสที่ทีมของเราจะประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้เลยนั้นมีสูงมากเมื่อเราดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา ปัจจุบันยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ของเราไม่เคยปราชัยให้กับทางสเปอร์มาในการเผชิญหน้ากันแบบตรงๆที่สนามแอนฟิลด์มาถึง สิบห้า เกมติดต่อกันเข้าให้แล้วและในจำนวนดังกล่าวนั้นก็เป็นการที่ทีมของเราสามารถคว้าชัยชนะได้ถึง สิบเอ็ด เกมและมีการสะดุดเสมอไปเพียงแค่ สี่ เกมเท่านั้นแล้วหากเราย้อนกลับไปดูให้ไกลกว่านั้นในช่วง สามสิบ นัดหลังสุดที่เราพบกับพวกเขามาเราก็มีการปราชัยให้กับทางสเปอร์ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นยามที่ได้ลงเล่นในบ้านสำหรับการแข่งขันในศึกพรีเมียร์ลีก นอกจากนี้ทีมของเราเองก็ยังสามารถที่จะยิงประตูได้อย่างน้อยหนึ่งลูกขึ้นไปตลอดช่วง ยี่สิบเก้า เกมหลังสุดของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกซึ่งหนสุดท้ายที่เราไม่สามารถที่จะทำประตูได้นั้นก็ต้องย้อนกลับไปไกลถึงเกมที่เราปราชัยให้กับทางเจ้าป่า Nottingham Forest หนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อเดือนกันยายนซึ่งนี่ก็เป็นสถิติที่เราสามารถถือครองมาได้ยาวนานที่สุดในการแข่งขันฤดูกาลเดียวต่อจากทางอาร์เซนอลที่พวกเขาเคยทำเอาไว้กับการยิงประตูได้ครบทั้ง สามสิบแปด เกมในการแข่งขันฤดูกาล สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสอง แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งขึ้นไปกว่านั้นก็คือทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตสามารถที่จะยิงประตูได้ สองถึงสาม ลูกในการแข่งขัน สิบสี่ จาก สิบเจ็ด เกมหลังสุดที่ทีมของเราลงเล่นในรังเหย้าของตัวเองอีกด้วย นักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นตัวสังหารสเปอร์อย่างแท้จริงก็คงจะหนีไม่พ้นในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเราหลังจากเขาทำประตูใส่ทางสเปอร์ไปแล้วมากถึง สิบห้า ลูกและมีเพียงแค่สโมสรเดียวเท่านั้นที่ตัวของทางซาลาห์สามารถที่ยิงใส่ได้มากกว่านั่นก็คือทางคู่อริตลอดกาลของเราอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เขากดไปทั้งสิ้น สิบหก ลูก ด้านหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียของเราก็กำลังจะลงสนามครบ หนึ่งร้อย เกมในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในคืนวันอาทิตย์นี้ ซึ่งทางสเปอร์เองก็เป็นหนึ่งในทีมโปรดของเขาด้วยหลังจากเจ้าตัวก็กดไปแล้ว สี่ ลูก และมีอีกแค่เพียงสโมสรเดียวเท่านั้นที่ตัวของทางดิอาซสามารถจะยิงประตูใส่ได้มากกว่า นั่นก็คือทางบอร์นมัธที่ ห้า ประตูด้วยกัน มาดูสถิติของทางฝั่งของเรากันไปแล้วเราขยับไปดูสถิติของทางฝั่งท็อตแนมฮอสเปอร์กันบ้างดีกว่าหลังจากพวกเขาก็อยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ตกต่ำอย่างแท้จริงตลอดการแข่งขันในเจ็ดเกมหลังสุดสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกนั้นพวกเขาปราชัยไปถึงห้าเกมด้วยกันและสามารถที่จะคว้าชัยชนะมาครองได้หนึ่งเกมและเสมออีกหนึ่งนัด แล้วหากเราไปดูฟอร์มการเล่นเกมเยือนของพวกเขาก็เรียกได้ว่าย่ำแย่ไม่แพ้กันเลยหลังจากมีการปราชัยไปถึงหกจากแปดเกมหลังสุดและมีการชนะได้เพียงแค่สองนัดเท่านั้น ยิ่งสถิติของพวกเขายามที่ต้องมาเผชิญหน้ากับทีมที่เป็นจ่าฝูงของตารางสเปอร์ก็ประสบความพ่ายแพ้ไปถึงสิบจากสิบสองนัดในลีกสูงสุดอีกด้วย ขณะเดียวกันในการเผชิญหน้ากับลิเวอร์พูลในการแข่งขันฤดูกาลนี้ทีมของทางอังเต้ปอสเตโคกรูเองก็โดนทีมของเรายิงไปแล้วถึงสิบลูกด้วยกันโดยเกิดขึ้นในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกที่เราคว้าชัยชนะมาได้อย่างงดงามหกประตูต่อสามรวมไปถึงในการแข่งขันศึกคาราบาวคัพรอบตัดเชือกที่เราก็คว้าชัยชนะเหนือพวกเขาในเกมการแข่งขันนัดที่สองไปอีกสี่ประตูต่อศูนย์ โดยหนสุดท้ายที่มีทีมที่สามารถจะยิงประตูใส่พวกเขาได้มากกว่านี้ก็คือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาล สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ ที่กดใส่สเปอร์ไป สิบเอ็ด ลูก ส่วนทีมที่ทำสถิติสูงที่สุดตลอดกาลในการเผชิญหน้ากับพวกเขาก็คือทางเชลซีที่ยิงใส่พวกเขาไป สิบสี่ ลูกในฤดูกาลเดียวในซีซั่น สองพันหนึ่งถึงสองพันสอง ไหนๆก็เปิดประเด็นโมเดลสถิติต่างๆที่มีโอกาสสูงมากที่จะส่งทีมของเราผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราก็จะเกาะติดเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เมื่อเพื่อนๆหลายท่านก็มีการสอบถามกันเข้ามาค่อนข้างจะเยอะเลยว่าสุดท้ายแล้วหากทีมของเราประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้จริงๆหากเราไม่มีการปราชัยให้กับทางสเปอร์และสามารถที่จะคว้าผลเสมอหรือการที่เราสามารถที่จะคว้าชัยชนะเหนือพวกเขาได้เราจะมีโอกาสได้เห็นถ้วยพรีเมียร์ลีกมาโชว์ที่สนามแอนฟิลด์ของเราในเกมนัดนี้เลยหรือไม่อย่างไรกัน ซึ่งในประเด็นนี้ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นมันอาจจะยังไม่ได้เป็นเช่นนั้นเพราะต่อให้เราจะมีการการันตีการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตามหลักคณิตศาสตร์แล้วแต่เราก็จะได้เฉลิมฉลองร่วมกับแฟนบอลโดยที่มันจะยังไม่มีถ้วยพรีเมียร์ลีกนำมาโชว์ให้กับทีมของเราได้เห็น ตามวัฒนธรรมการปฏิบัติของพรีเมียร์ลีกตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีการมอบถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการให้กับสโมสรที่สามารถจะก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์ได้ในการแข่งขันนัดสุดท้ายที่พวกเขาเหล่านั้นลงเล่นในบ้านของตัวเอง ซึ่งในการแข่งขันฤดูกาลนี้ก็หมายความว่าหากทีมของเราสามารถที่จะคว้าแชมป์มาครองได้กว่าที่เราจะได้ชูถ้วยแชมป์อย่างเป็นทางการก็ต้องอดใจรอกันสักหน่อยเป็นเกมการแข่งขันที่เราจะได้ลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์ของเราเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ เช่นเดียวกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนที่ทีมของเราคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศหรือการแข่งขันพรีเมียร์ลีกได้ครั้งก่อนในการแข่งขันฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ซึ่งในฤดูกาลนั้นทีมของเราก็สามารถจะการันตีการคว้าแชมป์ได้ทั้งๆที่มันเหลือเกมอยู่ในมืออีกถึง เจ็ด นัดด้วยกันหลังจากทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปปราชัยให้กับทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซี แต่ถ้วยแชมป์ก็ไม่ได้ถูกนำมาให้กับทีมของเราจนกระทั่งถึงการแข่งขันนัดสุดท้ายในบ้านที่เราก็ลงเล่นเผชิญหน้ากับทางสิงห์บลูด้วยเช่นเดียวกันที่สนามแอนฟิลด์หรือเป็นเวลากว่าหนึ่งเดือนหลังจากที่มันมีการยืนยันแล้วว่าทีมของทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์ได้สำเร็จ นั่นทำให้มันเป็นที่คาดหมายกันว่าในเกมที่จะมีการมอบถ้วยแชมป์ให้กับทีมของเราตอนเจอกับทางคริสตัลพาเลซนั้นมันจะมีบรรดาเดอะ ค็อปที่เข้ามาชมเกมดังกล่าวข้างต้นแบบเต็มความจุ ห้าหมื่นแปดพัน ที่นั่ง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับเรื่องราวเกี่ยวกับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของทีมเราและโอกาสที่เราจะได้ชูถ้วยกันสักทีกันต่อเนื่องไปเลยให้ครบถ้วนกระบวนความ เพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าหนสุดท้ายที่ทีมของเราสามารถที่จะผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นั้นมันเกิดขึ้นในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ซึ่งโชคร้ายอีกเช่นเดียวกันที่ในการแข่งขันปีนั้นมันดันมีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งนี้แฟนบอลของเรานอกจากที่จะไม่สามารถเข้ามาเชียร์ทีมรักที่สนามแอนฟิลด์ของเราได้หลังจากการแข่งขันส่วนใหญ่ลงเล่นกันแบบสนามปิดพวกเขาก็ยังไม่มีโอกาสที่จะขึ้นมาเฉลิมฉลองการคว้าแชมป์ของทีมเราร่วมกับสโมสรอันเป็นที่รักยิ่งเพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัสในช่วงเวลาดังกล่าวนั่นเอง นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนักเตะหลายคนภายในทีมของเราจึงมีการออกมาพูดไปในทิศทางเดียวกันว่านี่เป็นอีกหนึ่งแรงกระตุ้นพิเศษที่เราต้องการที่จะคว้าแชมป์เพื่อทำสิ่งเหล่านั้นให้กลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องและให้บรรดาแฟนบอลของเราได้ร่วมเฉลิมฉลองกับทีมเสียทีในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง เด โอ ซี คอป สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการเปิดเผยออกมาแล้วอีกด้วยว่าทีมของเราได้มีหมายกำหนดการในเรื่องของขบวนพาเหรดแห่แชมป์เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งกำหนดการในเบื้องต้นที่ถูกเปิดเผยออกมานั้นมันจะเป็นในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมหรือหนึ่งวันหลังจากที่เราได้รับมอบถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการจากการลงสนามในเกมนัดสุดท้ายในบ้านของเราในการเผชิญหน้ากับทางคริสตัลพาเลซดังกล่าวข้างต้น ช่วงเวลาหรือกรอบเวลานี้ค่อนข้างจะ perfect ทีเดียวสำหรับแฟนบอล เพราะวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมดังกล่าวนั้น แบงก์หรือธนาคารที่ประเทศอังกฤษก็ถือได้ว่าเป็นวันหยุดของพวกเขา จึงเป็นการเอื้ออำนวยให้กับแฟนบอลได้ลงมาเฉลิมฉลองกันอย่างเต็มที่ตามท้องถนนในเมืองลิเวอร์พูลของเรา ด้านสภาเมืองลิเวอร์พูลเองก็มีการเตรียมการในเรื่องนี้เอาไว้แล้วอีกด้วย ซึ่งก็มีการเปิดเผยออกมาว่าขบวนพาเหรดแห่แชมป์ในครั้งนี้จะเป็นหนึ่งในขบวนพาเหรดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เมืองของเราเคยจัดมากันเลยทีเดียว หลังจากมันมีการคาดหมายกันว่าอาจจะมีแฟนบอลนับหนึ่งล้านคนที่มีการออกมาร่วมเฉลิมฉลองในความสำเร็จครั้งนี้อีกด้วย เส้นทางที่เราจะเดินขบวนทางพาเหรดนั้นก็มีการกำหนดเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว ซึ่งก็คาดว่าจะเป็นเส้นทางเดียวกันกับการที่เราเคยใช้มาแล้วตอนฉลองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันสิบเก้า เช่นเดียวกันกับแชมป์ เอฟ เอ คัพและแชมป์ลีกคัพในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะกินระยะทางรวมทั้งสิ้น สิบสามจุดห้า กิโลเมตร ให้บรรดาแฟนบอลของเราได้ร่วมเฉลิมฉลองกันอย่างเต็มที่ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของทีมเราอย่างทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แบ็คขวารองกัปตันทีมกันบ้าง เมื่อจนกระทั่งถึงปัจจุบันเจ้าตัวเองก็ยังไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปทั้งๆที่เพื่อนร่วมทีมอีกสองคนของเขาไม่ว่าจะเป็นในรายของทางเวอร์กิลฟานไดและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ต่างก็มีการจดปากกาขยายสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนละสองปีด้วยกัน แต่ตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมามันก็เริ่มเกิดกระแสข่าวลือหนาหูมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับว่าเทรนต์เริ่มเกิดการลังเลใจว่าเขาจะย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดดีหรือจะเลือกที่จะอยู่กับทางสโมสรต้นสังกัดปัจจุบันต่อไป เรื่องดังกล่าวจึงเกิดทฤษฎีสมคบคิดตามมาหลังจากตัวของทางซาร่ามีการโพสต์ภาพคู่กับตัวของทางเทรนต์ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแฉ่งลงในหน้าอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาจึงทำให้แฟนบอลมีการคิดกันต่อไปว่าเขาต้องการจะส่งสัญญาณว่าเพื่อนร่วมทีมรายนี้กำลังจะทำตามเขาในการต่อสัญญาและฝากอนาคตเอาไว้ในทีมแอนฟิลด์หรือไม่ ล่าสุดก็มีนักข่าวเอาประเด็นนี้เข้าไปสอบถามความคิดเห็นของทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดแต่เขาก็ยืนยันว่าสองประเด็นนี้มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกัน ผมขอแสดงความชัดเจนในเรื่องนี้หน่อยนะโรมาโนกล่าวระหว่างที่เขาจัดรายการผ่านทางช่อง YouTube ของเขาเอง เมื่อวานนี้ผมได้รับข้อความมากมายจากแฟนบอลของทางลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริดซึ่งสอบถามเกี่ยวกับทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเข้ามา โมฮัมเหม็ดซาลาห์มีการโพสต์ภาพคู่กับตัวของทางเทรนต์และหลายต่อหลายคนก็เริ่มมีความฝันกันไปว่าบางทีมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องสถานการณ์การเจรจาสัญญาฉบับใหม่หรือไม่ สิ่งที่ผมสามารถบอกกับพวกคุณได้เกี่ยวกับเทรนต์ก็คือสถานการณ์มันยังเหมือนเดิมนะระหว่างตัวของเทรนต์ลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริด ดีลอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายก็แค่รอเงื่อนไขอย่างเป็นทางการและการเซ็นสัญญาซึ่งในตอนนี้ยังรอคอยเกี่ยวกับเรื่องเอกสารอยู่นั่นคือทิศทางของเรื่องราวที่มันเป็นไป ในตอนนี้มันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการพูดคุยหรือสถานการณ์ที่ลิเวอร์พูลแต่เราก็ต้องมาติดตามดูเรื่องนี้กันต่อไปอย่างใกล้ชิดว่าสุดท้ายแล้วเขาจะมีการเซ็นสัญญาหรือไม่ ทว่าในความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วผมก็ยังคงเชื่อว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้รับการคาดหมายว่าจะย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดนะ ในๆก็ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูเรื่องราวของทางฮาวิเอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเรากันบ้าง เมื่อบทบาทของเขาลดน้อยถอยลงไปนับตั้งแต่ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือจากยุคของทางเยอร์เก้นคล็อปมาสู่สมัยของทางอาร์เนอร์สล็อตเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและนั่นก็ทำให้มันเกิดกระแสข่าวลือมากมายเกี่ยวกับอนาคตของเขาว่าเขาอาจจะถูกขายทิ้งออกจากสโมสรของเราไปหรือไม่อย่างไรกันโดยแม้กระทั่งบางสื่อเองก็มีการชี้ลงไปเลยด้วยซ้ำว่าลิเวอร์พูลพร้อมจะปล่อยตัวเขาหากได้สนนราคา สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ขึ้นไป ล่าสุดทางโจโคอดีตนักเตะเก่าของเราเองก็มีการออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้และเขาก็เห็นด้วยว่าหากสุดท้ายตัวของทางเอนเรียตจะมีการเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมไปเพื่อโอกาสการลงสนามอย่างสม่ำเสมอกับสโมสรอื่น สำหรับนักเตะอย่างฮาวิเอนเลียตและเคอร์ติสโจนนั้นผมคิดว่าพวกเขาทั้งคู่เป็นสุดยอดนักเตะเลยนะและสามารถที่จะลงเล่นได้มากกว่านี้ให้กับทีมชาติอังกฤษด้วยโคกล่าว แต่โชคร้ายสำหรับพวกเขาที่ลิเวอร์พูลมีนักเตะที่แข็งแกร่งมากๆภายในสนาม ตัวของผมเองก็อยากจะเห็นฮาวิลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนะแล้วมันก็มีหลายตัวเลือกสำหรับตัวของเขาเองด้วย หากเขามีชื่ออยู่ในตลาดซื้อขายนักเตะผมก็เชื่อว่ามันก็มีหลายสโมสรที่หันมาแสดงความสนใจในตัวเขาแน่ เขาเป็นนักเตะที่สุดยอดมากและผมก็อยากจะเห็นเขาย้ายออกจากทางลิเวอร์พูลเพื่อโอกาสการลงสนามอย่างสม่ำเสมอเพราะเขามีอายุอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะสามารถทำเช่นนั้นได้ ผมเองอยากจะเห็นเขาลงเล่นนะเพราะเขาเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์อย่างแท้จริง หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางฮาวิเอนเลียตกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะถอยลงมาดูกับหนึ่งในนักเตะซึ่งก็เป็นผลิตผลจากทีมเยาวชนของเราอย่างทางจอเรลคอนซาเซนเตอร์ฮาฟดาวรุ่งอนาคตไกลของเรากันบ้าง เมื่อบทบาทของเขาก็ลดน้อยถอยลงไปเช่นเดียวกันนับตั้งแต่ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือมาสู่ยุคของทางอาร์เนอร์สล็อตเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยที่เขาก็ถือเป็นตัวเลือกรองจากทางเวอร์กิลฟานไดปะการังกัปตันทีมของเราและทางอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์ฮาฟทีมชาติฝรั่งเศส โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการที่ตัวของทางคอนซาเองก็ได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและรวมไปถึงอีกหลายสโมสรร่วมศึกพรีเมียร์ลีกด้วย ทั้งนี้สถานการณ์ของเขาก็ดูเหมือนว่าน่าจะเลวร้ายลงในการแข่งขันฤดูกาลหน้าหลังจากทางลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าพยายามที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวทางดินฮุยเซ่นปะกลังตัวเก่งมาจากทางสโมสรเดอะเชอรี่บอร์นมัธซึ่งก็ได้รับการคาดหมายว่าหากเขามีการตบเท้าเข้ามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเราจริงๆสุดท้ายมันก็จะกระทบตำแหน่งของตัวทางควันซาที่จะทำให้เขาตกอันดับตัวเลือกลงไปมากกว่าเดิม ล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวจากทาง Sky Sports สื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษที่มีการออกมาเน้นย้ำถึงประเด็นนี้ว่าลิเวอร์พูลได้เตรียมแผนการรองรับเอาไว้แล้วหากเรามีการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ในตำแหน่งปะกลางตัวกลางเข้ามาเพิ่มเติม นั่นจะทำให้ตัวของทางควันซาอาจจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปโดยแผนการที่ทีมของเราได้วางเอาไว้ให้กับเขาในช่วงเวลานี้ก็คือการปล่อยยืมตัวเขาออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มเติมและมันก็จะเป็นการฟูมฟักให้เจ้าตัวมีความพร้อมมากยิ่งขึ้นสำหรับการย้ายกลับมาสู่สโมสรของเราต่อไปในอนาคตข้างหน้า เหตุผลที่เราเลือกทำเช่นนั้นก็เพราะตัวของทางฟานไดเองปัจจุบันก็อายุอานาม สามสิบสาม ปีและในการแข่งขันฤดูกาลหน้าเขาเองก็จะอายุ สามสิบสี่ ปีแล้วซึ่งหมายความว่าเขาเองก็อยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพแล้วดังนั้นหากควันซาสามารถที่จะเรียกคืนฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวเองกลับมาได้เขาก็จะเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีประโยชน์สำหรับทีมของเราต่อไปในช่วงหลายปีข้างหน้า ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางเจมี่คาราเกอร์อดีตปะการังระดับตำนานของเรากันบ้าง เมื่อเขาก็มีการออกมาแนะนำทางต้นสังกัดเก่าของตัวเองอย่างทางลิเวอร์พูลให้มีการเสริมทัพอย่างน้อยถึงสองตำแหน่งที่เจ้าตัวเชื่อว่ามันจะเป็นการขันน็อตให้ทีมของเรากลับมาได้อย่างแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมในการแข่งขันฤดูกาลหน้า ตำแหน่งแรกก็คือปะกลางตัวกลางซึ่งทีมของเราก็กำลังได้ล่าตัวทางดินฮุยเส้นอยู่ดังกล่าวและอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือมิดฟิลด์ตัวรับที่เขาเชื่อว่ามันควรจะมีคนเข้ามาแบ่งเบาภาระของทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์และไรอันกราเวนแบกหากเกิดกรณีที่พวกเขาเหล่านั้นบาดเจ็บยาวไม่สามารถที่จะลงสนามได้เป็นต้น หากคุณมองดูทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลในการแข่งขันฤดูกาลนี้บางทีมันอาจจะยังไม่ใช่ทีมของผู้จัดการทีมของเราโดยตรงนะมันยังดูเหมือนทีมของทางเยอร์เก้นคล็อปอยู่คาลาเกอร์กล่าว อาร์เน่สล็อตเองก็ย่อมจะมีความไม่ไว้วางใจในทีมแบบเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นได้เลยว่าสไตล์การเล่นของพวกเขาตั้งแต่ช่วงหน้าหนาวเป็นต้นมามันไม่เหมือนเดิมแล้วมันก็ไม่ได้มีความคงเส้นคงวาตลอดทั้งฤดูกาลอีกด้วย สล็อตมักจะเลือกใช้งานนักเตะเดิมๆลงสนามในทุกสัปดาห์ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่านั่นเป็นแนวทางที่เขาต้องการจะเล่นจริงๆหรือไม่แต่เราจะได้พบเห็นเกมการเล่นที่แท้จริงของเขาในการแข่งขันฤดูกาลหน้า อย่างไรก็ตามหากทางอิบราฮิมาโคนาเต้หรือเวอร์กิลฟานไดได้รับบาดเจ็บมันก็ต้องมีคนที่เข้ามาทดแทนพวกเขาจริงไหมล่ะพวกเขาอาจจะมีจอเรลคอนซานและโจโกเมสซึ่งต่างก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บตามรบกวนอยู่ตลอดดังนั้นลิเวอร์พูลจึงต้องการปะกลางตัวกลางเข้ามาอีกหนึ่งคนเพื่อเป็นการผลักดันทางโคนาเต้ เช่นเดียวกันกับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางที่พวกเขาก็ต้องการนักเตะเข้ามาแบ่งเบาภาระของทางอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์และไรอันกราเฟนแบร์กด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ